เพราะแกคนเดียว ถ้าวันนั้นแกตั้งใจช่วยพี่ดาวจริงๆอ่ะ พี่ดาวอาจจะไม่ตายก็ได้
ก็ฉันบอกแล้วไงคะว่ามันมันเป็นเหตุสุดวิสัยอ่ะฉันดึงพวกเขาขึ้นมาไม่ไหวจริงๆ
จริงเหรอ แกอาจจะจงใจก็ได้ แกอาจจะจงใจปล่อยมือพี่ดาว แกอาจจะจงใจให้พวกเขาตายก็ได้
ไม่จริง ฉันไม่ได้ทำ
ฉันไม่เชื่อแกหรอก แกนั่นแหละ เป็นคนฆ่าพี่สะใภ้กับหลานสาวของฉัน
ไม่จริงอ่ะฉันไม่ได้ทำ
ใครจะไปรู้น่ะ ก็เวลานั้นน่ะ
พอแล้วตรี ฉันเองต่างหากที่เป็นคนฆ่าพวกเขา ถ้าฉันเชื่อชาญชัย ทุกอย่างก็คงจะไม่เป็นอย่างนี้ ดาว ผมขอโทษที่ทำให้คุณกับลูกต้องตาย ยายหนู พ่อขอโทษลูก พ่อขอโทษ
คุณเอกคะ เรื่องที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่ความผิดของคุณนะคะ
ทำไมมันจะไม่ใช่ ถ้าฉันไม่ดันทุรังพาเขาสองคนออกไปก็คงไม่ตาย ชาญชัยก็เตือนฉันแล้ว ว่ามันมีอันตราย
แต่ไม่มีใครรู้นี่คะ ว่าวันนั้นมันจะเกิดพายุ ไม่มีใครคาดเดาอะไรได้ทุกอย่างหรอกค่ะ ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของโชคชะตา คุณกับพาก็อยู่บนเรือลำนั้น แต่เราก็ยังปลอดภัยกลับมาได้นี่คะ บางที ฟ้าอาจจะลิขิตให้เป็นแบบนี้ก็ได้ มันไม่ใช่ความผิดของคุณนะคะ อย่าโทษตัวเองเลยนะคะ นะคะ
ก็อาจจะมีสักวันที่ฝันดีๆคืนวันที่มันมีแต่ฝันร้ายทางที่เดินก็เดียวดายความรู้สึกอ้างว้างเหลือเกิน คงเป็นฟ้าลิขิตเส้นทางเดิน